สมศักดิ์เทพสุทินยังตอบไม่ชัดหลังมีข่าวจะไปร่วมงานกับเพื่อไทยและนั่งแคนดิเดตนายกระบุให้สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นคนตัดสินใจชี้ไม่เกิน ยี่สิบ มีนานี้รู้ นายกรัฐมนตรียังคงไม่บอกเหมือนเดิมว่ายุบสภาวันไหนแม้จะมีข่าวว่ายุบสภา ยี่สิบ มีนาและจัดการเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาแต่ยอมรับหารือแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลแล้ว องค์การอวกาศญี่ปุ่นล้มเหลวปล่อยจรวด เอส ทรี ในวันนี้เหตุเครื่องยนต์ตอนที่สองขัดข้องจนต้องทำลายทิ้งในอวกาศ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เอ็น บี ที News นะคะ ประจำวันอังคารที่ เจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ค่ำคืนนี้คุณผู้ชมอยู่กับคุณสถานุณพัทลุงและดิฉันพัชชาภัทรเดชาธรรมค่ะ
ครับ ก็วันนี้ วันที่เจ็ดนะครับความจริงตัวเลขเจ็ดเนี่ยนอกจากเรื่องของกีฬาซึ่งซึ่งก็ช่างมันนะครับ
ค่ะ
<laughs> ความจริงแล้วเนี่ยเลขเจ็ดเนี่ยมันจะมีความสำคัญเรื่องของวันเลือกตั้ง
ค่ะ อืม
เพราะว่ากำหนดเดิมนะครับคือไทม์ไลน์เดิมเนี่ยมีข่าวก่อนหน้านี้ว่าเราจะยุบสภาเนี่ยคือสิบห้ามีนาคมแล้วจะไปตกวันเลือกตั้งคือเจ็ดพฤษภาคมแต่ว่าตอนนี้มีกระแสข่าวใหม่ว่าการยุบสภานะครับอาจจะขยับออกไปนิดนึงคือไปเป็นวันที่ยี่สิบมีนาคม
ค่ะ
และวันเลือกตั้งเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นก็คือวันที่สิบสี่พฤษภาคม
ค่ะ
ซึ่งเรื่องของยุบสภานะครับก็ยังเป็นประเด็นใหญ่ที่วันนี้สื่อมวลชนก็ยังคงถามท่านนายกอยู่นะครับ
อืม
นอกจากเรื่องของวันยุบสภาวันเลือกตั้งแล้วนะครับวันนี้ยังมีข่าวเรื่องของความเคลื่อนไหวเรื่องของการย้ายพรรคโดยเฉพาะของกลุ่มสามมิตรนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณสมศักดิ์ที่ยังที่ยังอยู่กับพรรคพลังประชารัฐแล้วก็คุณสุริยะซึ่งตอนนี้มีข่าวค่อนข้างที่จะ ชัดเจนพอสมควรนะครับมีโอกาสสูงมากที่ทั้งสองท่านเนี่ยจะไปเพื่อไทยโดยเฉพาะคุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยมีข่าวถึงขั้นว่าอาจจะไปเป็นคดีเดตเบอร์สาม
อืม ค่ะ
รองจากคุณอุ๊งอิ๊งแล้วก็คุณเศรษฐาด้วยที่พรรคเพื่อไทยนะครับแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะจริงเท็จแค่ไหนนะครับ
อืม ทีนี้คุณผู้ชมนอกจากเรื่องของการเมืองแล้วนะคะ มันก็มีเรื่องของคดีแชร์ลูกโซ่ Forex ทรี ดี ค่ะ ที่หลายๆคนจับตามองเพราะว่ามันมีเรื่องซ้อนเรื่องขึ้นมาคือ Forex เนี่ยก็บอกว่ามันเป็นเรื่องแล้ว
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ต้องหาหนึ่งคนที่บอกว่าก็คือคุณปราบประดล ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมตัวของคุณปราบประดลเองกับตัวของแฟนคุณปราบประดลก็คือคุณกูกี
อืม
นะคะ ออกมาบอกว่ามีขบวนการตบทรัพย์เกิดขึ้นมา
อืมครับ
จากการที่ไปเรียกว่าจะสามารถเคลียร์คดีตรงนี้ได้นะคะ เอาเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันนะคุณผู้ชมแต่ว่าก่อนอื่นไปพูดถึงเรื่องของการเมืองกันก่อน เพราะว่าเรื่องนี้ต้องบอกว่าร้อนแรงพอสมควรนะคะ เรื่องของการยุบสภาวันไหนอย่างไรจนถึงตอนนี้เนี่ยความชัดเจนยังไม่แน่ชัด
ครับ
ยังไม่สามารถฟันธงได้ แต่ก็ต้องบอกว่าตัวของท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยมีการคาดการณ์นะคะว่าจะมีการตัดสินใจยุบสภาก่อนค่ะ หมดวาระสามวัน วาระที่หมดเนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม เพราะฉะนั้นถ้าจะไปหมดก่อนยุบสภาเนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ฉะนั้นกกต.เองก็ต้องมีการเปลี่ยนวันเลือกตั้งอย่างที่พี่สถานุบอกไปนะคะกำหนด
ครับ
สอง วันก็คือ สิบสี่ หรือ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม แต่ว่าความเป็นไปได้เนี่ยน่าจะเป็น สิบสี่
ครับ
คุณผู้ชมคะ เรื่องนี้ทีมข่าวของฝั่งการเมืองของท่านนายกรัฐมนตรี ก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ ประธานคณะกรรมการกำหนดแนวทาง และยุทธศาสตร์พรรคการเมืองพรรครวมไทยสร้างชาติ ได้ข้อมูลใหม่มานะคะ เกี่ยวกับวันเลือกตั้งเดิม เดิมเนี่ยกำหนดไว้ก็คือวันที่ เจ็ด พฤษภาคมค่ะ ก็คือตรงกับวันหยุดยาวนะคะ ตั้งแต่วันที่ สี่ ถึงวันที่ แปด พฤษภาคม ช่วงนั้นเนี่ยพอมีวันหยุดยาวแน่นอนก็ต่างกลับไปที่ภูมิลำเนาหรือว่าบ้านเกิดนะคะ เพื่อที่จะมีการเรียกว่าเลือกตั้งกันได้ง่ายขึ้นนะคะ
อืม ครับ
ทีนี้ทีมงานฝ่ายกฎหมายประจำทำเนียบและทีมที่ปรึกษาจึงมีการกำหนดวันใหม่ในการยุบสภาค่ะ คาดว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะยุบสภาในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ก่อนสภาผู้แทนราษฎร และรัฐบาลจะหมดวาระ สาม วันที่จะครบ สี่ ปีในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ซึ่งหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีประกาศยุบสภาแล้ว อย่างไรต่อไป กกต.จะต้องเสนอให้มีการออกพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรภายใน ห้า วัน โดยกกต.จะต้องจัดให้มีการเลือกตั้งก็คือไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า วัน แต่ว่าไม่เกิน หกสิบ วันค่ะ ซึ่งวันเลือกตั้งก็จะขยับจากไทม์ไลน์เดิมนะคะ เป็นวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ซึ่งไทม์ไลน์ดังกล่าวคุณผู้ชมมันก็จะไปสอดคล้องกับวันที่
ครับ
สิบหก มีนาคมนะคะ ที่คาดว่าทางประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.จะมีการลงนามเพื่อประกาศเขตเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สี่ร้อย เขต เพราะฉะนั้นตอนนี้อย่างที่บอกคือ สิบสี่ หรือ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมเนี่ยความเป็นไปได้ก็คือน่าจะเป็นวันที่ สิบสี่ เพราะว่าถ้ามันไปตกวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะพี่นุ
ครับ
มันค่อนข้างที่จะเป๊ะเกินไปสำหรับการที่บอกว่าไม่เกิน
อืม
หกสิบ วัน
อืม ครับ
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยดูแล้วนะครับห้วงเวลาตอนนี้ข่าวล่าสุดคือยุบสภา ยี่สิบ มีนาคม แล้วก็เลือกตั้ง
ค่ะ
สิบสี่ พฤษภาคมเนี่ยตัวของ ยี่สิบ มีนาคมมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่สุด
อืม
เพราะว่าถ้าหลังจากนั้นเนี่ยก็คือมันจะเป็นไปไม่ได้แล้ว เพราะว่าจะครบวาระแล้วนะครับ
ค่ะ อืม